มาดูสนุกเกอร์กันต่อนะครับ นักสอยคิวดีกรีทีมชาตินะครับ อย่างทางด้านของนุกสงขลาก็เข้ารอบ 32 คนสุดท้ายที่รายการที่ตรังนะครับ สนุกเกอร์สะสมคะแนน Thailand Ranking Division 1 ครับ สนามที่ 2 รอบคัดเลือกที่ TBC สนุกเกอร์ในซอยรามคำแหง 89 นะครับ ก็เพื่อเฟ้นหา 16 คนสุดท้ายไปแข่งขันรอบสุดท้ายในการตรังคัพ 2024 ที่จะจัดขึ้นที่จังหวัดตรังช่วงปีหน้านะครับ มกราคมถึงกุมภาพันธ์ปีหน้า รอบ 64 คนสุดท้ายครับ นุกสงขลาหรือว่ากฤตนัทเลิศสัตยาธรครับดีกรีทีมชาติไทยชุดเอเชียนเกม แล้วก็เอเชียอินดอร์มาเชียลอาร์ตเกมนะครับ มือหนึ่งของประเทศไทยพบกับโกโคราชหรือว่านครชาพล นักสนุกเกอร์จากนครราชสีมาครับ ระบบ 4 ใน 7 เฟรมครับ ก็เป็นนุกสงขลาที่ออกคิวได้อย่างไหลลื่นนะครับ เอาชนะไปได้ 4-1 เฟรม 90-1 103-12 65-21 17-50 และ 74-1 ผ่านเข้ารอบ 32 คนสุดท้ายต่อไปครับ
ส่วนผลการแข่งขันคู่อื่นนะคะ รมสุรินทร์ค่ะ ชนะโฟกรังสิตไป 4-0 เฟรม แล้วก็กรนครปฐมชนะจิ๊บโพ3ต้นไป 4-0 เฟรมค่ะสำหรับการแข่งขันในวันนี้นะคะ จะเป็นการแข่งขันในรอบ 32 คนสุดท้าย เริ่มคู่แรกในเวลา 10 นาฬิกาตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาเป็นต้นมาค่ะ